สวัสดีครับ วันนี้บ่าวคมจะพามาชมรถขุดเล็กขนาด 5 ตันเนาะ เข้าใหม่ครับสวยๆเลยคันนี้เก่านอก นำเข้ามาจะไม่เคยใช้งานในไทยเนาะ คันนี้ก็จะเป็นเจ้า KOBELCO sk60-8 สภาพก็สวยๆเลย ไม่หลักพันครับคันนี้ boom arm ไม่แตกไม่ร้าวเนาะช่วงล่างก็ 80-90% ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 520,000 บาทต่อรอง ดู boom arm ไม่มีต่อไม่มีดามครับคันนี้ กระบอกก็แห้งๆเลย ใบมีดสวยๆ ใบแท็กก็ บางหน่อย ตามกาลเวลาใช้งานเนาะ บูทข้อโซ่ก็ยัง สวย sprocket ตัวเดินก็ยังฟันยังหนาๆอยู่เลย เปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่ง ผมพามาชมภายในเนาะคันนี้เป็นรถขุด ขนาด 5 ตันเนาะใครที่กำลังมองหาอยู่รถขุดขนาด 5 ตัน ก็แวะเข้ามาชมได้รถอยู่สระแก้ว สวยๆเลยคันนี้ SK 60-8 โอ้โหเดิมทุกจุด เดิมทุกจุด มาดูเครื่องเนาะ ดูห้องเครื่อง สวยๆเลย จะได้ไปใช้นี่ผมบอกเลยใช้ยาวๆไม่ผิดหวังคันนี้ เครื่องไม่ได้ทำสีนะเดิมๆเลยดูรอยสนิมนี่ ยังมีรอยสนิมอยู่เลย คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยันม่าเนาะ4 สูบ ปั๊มก็สวยๆเลยปั๊มตัวนี้ปั๊มเด็ดหลอดเนาะ control น้ำมัน ปั๊มเด็ดหลอด มาดู ห้องแอร์ แผงคอยร้อน คอยเย็นก็ยังใหม่ๆเลยหม้อแบตก็ใหม่ๆอยู่ดิ โอ้เดิมทุกจุดคันนี้บอกเลยเดิมทุกจุด เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดู มากล้องมานี่แล้ว กล้องมาส่องเครื่องเลยแล้วติดเครื่องให้ดู รอฟังเสียงนะ ผมติดเครื่องให้ดู เครื่องนิ่มๆ บอกเลยได้ไปใช้คุ้มเครื่องนิ่มๆเลยฟังเสียงนิ่มๆเบิ้ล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  เป็นไง เครื่องนิ่มๆเลยดู ไม่ไอเห็นไหม ไม่ไอครับ สวยๆเลยคันนี้ มาดูแพร control แล้ว ดูแล้วครับ แอร์เดิมๆแห้งๆเลย โอ้โห ได้ไปใช้บอกว่าคุ้มไม่ทุกจุดดูสายซะก่อนนี่สายโรงงานเลยเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ผมเปิดราคาไว้ที่ 520,000 บาทต่อรองเนาะ 520,000 บาทต่อรองรถขุดสระแก้ว เข้ามาดูรถได้ทุกวันบ่าวคมสระแก้วยินดีให้บริการเนาะ สวัสดีครับ
ปิดตัวไหนวะ ตัวนี้วะ